คุณผู้ชมคะใช้เวลาถึง ห้า ปีสำหรับการสอบสวนสาเหตุเฮลิคอปเตอร์ของนายวิชัยศรีวัฒนประภา เจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดผลการสอบสวนออกมาแล้วนะคะ และมีรายละเอียดมากกว่า สองร้อย หน้าค่ะ สำนักงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศสหราชอาณาจักรหรือว่า เอ เอ ไอ บี เปิดเผยรายละเอียดความยาวประมาณ สองร้อยเก้า หน้าเกี่ยวกับอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวรุ่น เอ ดับเบิลยู หนึ่งหกเก้า Leonardo เอส พี เอ บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์สัญชาติอิตาลีตกที่สนามฟุตบอลสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต ห้า คน คือนายวิชัยศรีวัฒนประภาเจ้าของสโมสร นายกวีพรพันแพร นางสาวนุสราสุขหน้าไม้ ซึ่งเป็นคณะทำงานของนายวิชัย และนักบินสองคนค่ะ คืออลิซาเบธโรซาเลโควิช กับเอริกสวอฟเฟอร์ เนื้อหาในรายงานส่วนหนึ่งสรุปข้อมูลรายงานอุบัติเหตุทางอากาศช่วงที่เฮลิคอปเตอร์ขึ้นจากสนามฟุตบอล เพื่อออกจากสนามกีฬาตามเส้นทางการบินที่มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ และมีอัตราการไต่เฉลี่ยระหว่าง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ฟุตต่อนาที เมื่อผ่านความสูงประมาณ สองร้อยห้าสิบ ฟุต นักบินเริ่มเปลี่ยนไปสู่การบินไปข้างหน้า ก่อนมีความผิดปกติที่ระบบควบคุมใบพัดหางทำให้เฮลิคอปเตอร์นั้นเสียการควบคุมก่อนที่จะตกลงมาค่ะ นอกจากรายงานที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วนะคะ ทางชุดสืบสวนนะคะ เอ เอ ไอ บี เขาก็ได้ทำภาพจำลองจากพยานหลักฐานที่ปรากฏนะคะ พบว่าขณะที่เฮลิคอปเตอร์นั้นบินขึ้นจากสนามฟุตบอลค่ะ มีทิศทางที่จะทะแยงไปด้านหลังนะคะ ขณะที่นักบินนั้นพยายามเหยียบคันเร่งเพื่อทำการเลี้ยวนะคะ คันโยกเพื่อทำการเลี้ยวก็พบว่าตลับลูกปืนที่บริเวณใบพัดหางได้แตกออกค่ะ จากสภาพที่เสื่อมรวมถึงความร้อนที่มีบริเวณของตลับลูกปืนนั้นอยู่สูงเกินไปค่ะ เมื่อตลับลูกปืนแตกแล้วนะคะ ก็ทำให้เพลาที่อยู่บริเวณตรงกลางเนี่ยแหละค่ะ เคลื่อนออกจากน็อตที่ล็อกอยู่นะคะ รวมไปถึงเคลื่อนออกจากคันโยกบริเวณนี้นะคะ ก็ทำให้มีการสูญเสียการทรงตัวค่ะ เมื่อสูญเสียการทรงตัวแล้วนะคะ นักบินนั้นพยายามที่จะควบคุมแต่ว่าใบพัดหางนั้นเขาก็มีขีดจำกัดในการเคลื่อนไหวค่ะทำให้ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เฮลิคอปเตอร์นั้นก็หมุนอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ตกลงไปในที่สุดค่ะนอกจากนี้นะคะในรายงานยังระบุข้อบกพร่องของบริษัทผู้ผลิตนะคะ ทั้งเรื่องของการผลิตการประกอบแล้วก็การออกแบบด้วยค่ะ โดยแบ่งเป็น สาม ข้อหลักๆสำคัญด้วยกันนะคะ ข้อแรกค่ะ ไม่ส่งผลการทดสอบการบินที่สำคัญให้แก่บริษัทผู้ผลิตตลับลูกปืน ข้อนี้ทางบริษัทบอกว่าถ้ามีการส่งผลการทดสอบให้กับบริษัทที่ผลิตลูกปืนก็อาจจะมีการประเมินว่าลูกปืนแบบนี้สามารถใช้กับเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ได้หรือเปล่านะคะ อาจจะมีการประเมินไม่ให้ ใช้ตลับลูกปืนนี้กับเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ก็สามารถเป็นไปได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ ไม่มีข้อกำหนดให้ตรวจสอบสภาพและความสมบูรณ์สมบูรณ์ของตลับลูกปืนเป็นประจำ ทางบริษัทผู้ผลิตบอกนะคะว่าตลับลูกปืนนั้นเป็นชิ้นส่วนสำคัญของเฮลิคอปเตอร์ ที่จะทำให้การบินมีประสิทธิภาพ แต่ในทางตรงกันข้ามกับไม่มีกำหนดในการตรวจสอบหรือว่าการดูแลบำรุงรักษา ข้อสุดท้ายนะคะ ไม่มีแผนหรือว่ามาตรการรองรับในกรณีที่เกิดความเสียหายต่อตลับลูกปืน ทั้งนี้ก็เพื่อลดทอนหากเกิดอุบัติเหตุขึ้น อย่างที่บอกไปนะคะว่าบริษัทระบุว่าตลับลูกปืนนั้นสำคัญต่อการบินเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ให้ข้อมูลว่าถ้าหากตลับลูกปืนมีความเสียหายก็อาจจะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุ ที่จะทำให้ผู้โดยสารเสียชีวิตได้ค่ะ ไปดูเรื่องของความเคลื่อนไหวที่ครอบครัวกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะทางครอบครัว ศรีวัฒนประภานะคะ โดยนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาบุตรชายของนายวิชัยศรีวัฒนประภาเชื่อว่านายวิชัยซื้อเฮลิคอปเตอร์ที่ปลอดภัยจากบริษัทที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ซึ่งรายงานฉบับนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนและเชื่อว่าหากทราบข้อมูลนายวิชัยคงไม่เสี่ยงชีวิตค่ะ
While the helicopter departed from a controlled flight,
ทั้งนี้ครอบครัวของนายวิชัย กัปตันเอริกสวัฟเฟอร์ และ
based on the evidence identified
อลิซาเบธเลโค วิชนะคะ
by the A A I B investigation.
นักบินทั้งสองคนว่าจ้างสำนักงานกฎหมายในอังกฤษ
The A W one six nine's tail rotor produces a force opposing the torque of the main rotor
ดำเนินการทาง กฎหมายต่อบริษัทผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ โดยครอบครัว ทั้งสองนักบินนั้นได้ยื่น
in order to control its effect.
ฟ้องคดีที่ศาลในประเทศอิตาลีแล้วค่ะ
To maneuver